สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญจำปีกำแพงแสนรุ่นแรกนะครับผม ก็เป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับผมที่เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีนะครับผมที่น่าสนใจมากๆนะครับผมได้ทำคลิปรายการจัดสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมหลายๆท่านอาจจะได้ชมคลิปมาก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้นะครับเราจะมาชมเหรียญจริงกันนะครับว่าเหรียญจริงนั้นมีความสวยงามเป็นอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูรายการจัดสร้างนะครับ ก็มาชมรายการนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยกลับไปดูรายการจัดสร้างก็ได้นะครับ ผมว่ามีรายการจัดสร้างกี่เนื้อนะครับผม สำหรับเนื้อนี้ที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็ จะเป็น เนื้อทองแดงซาตินนะครับ หน้ากากอัลปาก้า2หน้านะครับผม อันนี้กล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมจะซีลมาจากวัดนะครับ จะซีลแบบนี้นะครับ ซีลมาเพื่อ ไม่ให้เราเห็นเลขด้านในนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นกล่องนะครับ กล่องก็คล้ายๆกับกล่องของวัดจุฬามณีนะครับ ผมคล้ายๆกันนะครับ โลโก้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้วัดหนองกระทุ่มนะครับผม อำเภอกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ แกะลุ้นไปพร้อมๆกันสำหรับรายการนี้นะครับผมจะสร้าง 299 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผม 299 เหรียญน้อยมากๆนะครับสำหรับรายการจัดสร้างนะครับผมสำหรับรุ่นจำปีกำแพงแสนนี้นะครับผม สร้างน้อยมากๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญจำปีนะครับกำแพงแสนนั่งเต่ารุ่นแรกนะครับ ก็คือหลวงปู่ปั่นนั่นเองนะครับ นั่งบนหลังเต่าแล้วก็ประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ พระครูโกศลนะครับ นวการนะครับผม ก็หลวงปู่ปั่นนะครับ กวิสโรวัดหนองกระทุ่ม จังหวัดนครปฐมนะครับ ปั่นเงินปั่นทองนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าปั่นเงินปั่นทองนั่นเองนะครับกำมะหยี่นะครับกำมะหยี่ก็จะเป็นสีม่วงพาสเทลนะครับ ม่วง อ่อนๆนะครับผมนี่นะครับ ทีนี้เราจะมาชมเหรียญกันนะครับผมเราจะมาชมเหรียญกัน ถึงความสวยงามนะครับนี่นะครับ เหรียญจำปีหลวงปู่ปั่นนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม สำหรับนะครับวัตถุประสงค์ในการสร้างรุ่นนี้นะครับ ผมก็ เพื่อนะครับนำทุนทรัพย์นะครับ ไปสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณโนองค์ใหญ่นะครับผม เพื่อประทับที่วัดหนองกระทุ่มนั่นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นการ สร้างนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับผมที่นครปฐมเลยก็ว่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าเนื้อทองแดงซาตินนะครับ หน้ากากอัลปาก้าสองหน้า มีความสวยงามอย่างไรนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับ พูดถึงตั้งแต่การเสกชนวนมวลสารนะครับผมก็เสกชนวนไปทั้งหมดนะครับ5วาระด้วยกันนะครับผม5วาระถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม เสกชนวนมาตั้งแต่ปี64นะครับตั้งแต่กลางปีเลยนะครับผมวาระที่1ก็ เข้าพิธีเสกที่วัดบางพึ่งในนะครับ ว่าวันที่22ตุลาปี64นะครับผมแล้วก็วาระที่2ก็เข้าพิธีเสกนะครับที่วัดไร่ขิงนะครับพิธีเสกเหรียญจิ๋วนะครับวันที่19พฤศจิกาปี64นะครับ วาระที่3นะครับก็ พิธีเหรียญนะครับเสกเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับณวัดท่ากระบือนะครับผม8มกราปี65นะครับ แล้วก็วาระที่4นะครับก็ พิธีเสกมหาชนวนแล้วก็พีมวลสารหล่อนำเลิกองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมที่วัดหนองกระทุ่มนะครับ1กุมภาพันธ์65นะครับผมแล้วก็ วาระที่5นะครับก็เข้าเสกที่วัดจุฬามณีนะครับในพิธี เสก เหรียญกัญชงนะครับแล้วก็รุ่นพรปีใหม่นะครับณวัดจุฬามณีนะครับเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์ปี65นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็น5วาระใหญ่ๆนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับชนวนนะครับชนวนอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ความสวยของเหรียญนะครับขออนุญาตแกะดูด้านในนะครับผมว่าจะมีความสวยงามอย่างไรนะครับผมจะได้ให้พี่น้องนะครับเห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าเหรียญจำปีกำแพงแสนรุ่นแรกนั้นมีความงดงามอย่างไรนะครับ เริ่มตั้งแต่หูเหรียญเลยนะครับหูเหรียญเลยคมชัดนะครับงดงามนะครับผม งดงามสวยงามมากๆนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม ผิวเหรียญนะครับตึงนะครับตึงเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็อักขระยันต์ต่างๆนะครับผมถือว่า ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่นะครับ อักขระยันต์ชัดทุกตัวเลยนะครับ ถือได้ว่า โรงงานนะครับผมได้สร้างนะครับกัดเหรียญอักขระยันต์ต่างๆนี่ชัดเจนนะครับ แล้วก็องค์หลวงปู่นะครับองค์หลวงปู่เป็นหน้ากากนะครับหน้ากากอัลปาก้าอยู่ด้านหน้านะครับถ้าเราเห็นนะครับเหรียญด้านในก็จะเห็นองค์หลวงปู่นะครับมี2ชั้นนะครับก็คือ ชั้นล่างก็จะเป็นชั้นที่ติดกับเหรียญนะครับผมติดกับเหรียญก็เป็นชิ้นเดียวกับเหรียญนะครับแล้วก็หน้ากากที่เป็นอัลปาก้านะครับก็จะถูกมา ประกบติดไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ ก็มีความสวยงามโดดเด่นนะครับรายละเอียดนะครับองค์หลวงปู่นะครับชัดเจนนะครับทั้งใบหน้านะครับจีวรต่างๆนะครับ แกะลวดลายได้สวยงามมากๆนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเป็นเต่านะครับ เต่าก็แกะสลักนะครับได้งดงามนะครับงดงามสวยงามมากแล้วก็อักขระเลขยันต์ที่อยู่บนหลังเต่านะครับ ชัดเจนนะครับ หลวงปู่ปั่นนะครับกวิสโรนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ตรงด้านล่างนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามโดดเด่น แล้วก็ผิวเหรียญนะครับ ออกสีทองทองด้วยนะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดไว้ตรงนี้คล้ายๆใบพัดนั่นเองนะครับ ใบพัดก็ น่าจะ ย่อมาจาก ใบพัดก็คือการปั่นนะครับ ก็ น่าจะเป็น แทนนะครับ องค์หลวงปู่นะครับผมปั่นนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็เป็น2 step นะครับ2 step สวยงาม ทีนี้เราจะมาดูด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับผมหูเหรียญเลยนะครับ หูเหรียญก็ สวยงามนะครับ คมชัดนะครับผม แล้วก็อักขระยันต์ต่างๆนะครับผมนี่นะครับ อักขระยันต์ก็เป็น ยันเทพสัตราวุธนะครับผม ชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมก็เป็น อัลปาก้านะครับผมเป็นอัลปาก้านะครับ ทั้งองค์นะครับผม แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะครับ ปั่นเงินปั่นทองนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ วัดหนองกระทุ่มนครปฐมนะครับ65นะครับผม ผิวก็จะออกทองทองนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ปลดหนี้ปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมโอ้อันนี้เลข2หลักด้วยนะครับผมสวยงามนะครับผม สำหรับเนื้อนี้นะครับผมก็จะมีการจัดสร้าง 299 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมจะสร้างน้อยมากๆ ถ้าเราดูไกลๆนะครับไกลๆนะครับเหรียญจะมีความ โดดเด่นแล้วก็สวยงาม เพราะว่า เหรียญนั้นเป็น ซาตินทองแดงนะครับผมแล้วองค์นะครับจะเป็นองค์อัลปาก้านะครับก็จะเป็นสีเงินเงินนะครับผมก็จะทำให้องค์ปู่นั้นดูเด่นนะครับผมแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น องค์หลวงปู่นะครับก็จะดูเด่นชัด เพราะว่าเป็นองค์สีเงินเงินนะครับผมนี่นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ อีกเนื้อหนึ่งที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับผมที่ หลายๆท่านก็ต้อง ชอบกันอย่างแน่นอนนะครับผม ผิวเหรียญนะครับ ผิวเหรียญจะเป็นออกสีทองแดงนะครับ เป็นทองแดงซาตินนะครับ สีทองแดงก็จะเข้มๆกว่าในคลิปนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็องค์หลวงปู่ที่เป็นสีเงินเงินนะครับ ก็จะสีเงินสะท้อนแสงนิดๆก็เป็น ปกติเนื้ออัลปาก้านะครับผมถ้าหลายๆท่านทราบดีนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็พุทธาภิเษกไปทั้งหมดนะครับ ชนวน 5 วาระนะครับผมแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกเหรียญนะครับ เมื่อวันที่ 16 เมษายนปี 65 นี้เองนะครับ ณ วัดหนองกระทุ่มนะครับผมก็มีเกจิดังๆนะครับ มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ อย่างมากมายนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผม ท่านใดนะครับผมที่ยังไม่ได้ชมพิธีนะครับผมพุทธาภิเษกนะครับ ก็ย้อนไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวก็ ผมจะลงไว้ให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับผม ก็อาจจะเป็น คลิปต่อจากคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมก็ เดี๋ยวไปชมพิธีพุทธาภิเษกนะครับว่ามีความเข้มขลังเพียงใดนะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมแล้วก็เหรียญมีความสวยงามอย่างมากนะครับผม เหรียญนี้นะครับผมก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฐนะครับผม อนุญาตนะครับให้ใช้แบบทรงจำปีได้นะครับผมแล้วก็ท่านเองนะครับเห็นแบบนะครับก็ยัง ชมว่าเหรียญนั้นสวยมากนะครับสวยมากนะครับ สวยงามนะครับสวยงามไม่ธรรมดานะครับ ขอบเหรียญก็ตัดคมนะครับตัดคมคมชัดนะครับนี่นะครับ คมชัดชัดเจนสวยงามมากๆนะครับ ตัดคมคมชัดไม่มีตกแต่งขอบนะครับ สวยงามมากๆนะครับผมนี่นะครับดูด้านข้างก็สวยงามนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาเหรียญนะครับจำปีกำแพงแสนรุ่นแรกมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามนะครับกับซาตินทองแดงหน้ากากอัลปาก้า2หน้านะครับผมมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็นะครับมีเพียงนะครับ299เหรียญ นะครับ มีแค่นั้นเองนะครับผม299เหรียญในโลกนะครับผมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสร้างเพียงเท่านี้เองนะครับผมอนาคตหายากแน่นอนนะครับผม เพราะว่า เกจินะครับเกจิดังหลวงปู่นะครับหลวงปู่ปั่นนะครับก็เป็นศิษย์อาวุโสนะครับสายหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นสายพญาเต่าเรือนนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านสวัสดีครับ